สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ค่ะ วันนี้เราจะมากินต้มเลือดหมูเจ๊กจุ่นกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านเจ๊กจุ่น อยู่ติดถนนเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับพุทธมณฑล มีแอร์ด้วยนะคะ ไม่ร้อนค่ะที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านด้วยกันเลยนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลย ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ อาหารที่นี่ก็ไม่ได้มีเฉพาะต้มเลือดหมูนะคะ ก็มีทั้งหมูกรอบบะหมี่ขาหมู หมูสะเต๊ะ ขาหมูนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ แต่เราก็มาที่นี่แล้วเราก็ต้องกินต้มเลือดหมูนะคะ หรือว่าเกาเหลาเลือดหมูนั่นเอง ต้มเลือดหมูที่นี่ใส่จิงจูฉ่ายด้วยค่ะ มาที่นี่แล้วก็ต้องสั่งขาหมูด้วยนะคะ ขาหมูที่นี่นุ่มมากๆเลย บอกได้เลยว่าถ้าใครไม่ได้กินขาหมูที่นี่ถือว่าพลาดเลยค่ะ อร่อยสุดๆ พริกกระเทียมนะคะ หยิบได้เลย ขาหมูนุ่มจริงๆ ชอบต้มเลือดหมูที่นี่ตรงที่เขาใส่ผักจิงจูฉ่ายนะคะ แล้วผักจิงจูฉ่ายที่นี่ก็คือปลอดสารพิษด้วยค่ะ เป็นร้านแนะนำเลยนะคะ มาพุทธมณฑลสายสี่แล้ว แวะกินเจ๊กจุ่นเกาเหลาเลือดหมูนะคะ และอย่าลืมสั่งขาหมูด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่เขายังขายน้ำจิงจูฉ่ายด้วย เป็นน้ำสมุนไพร จิงจูฉ่ายที่เอามาใส่ในต้มเลือดหมูนั่นแหละค่ะ มาทำน้ำจิงจูฉ่าย ขวดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง เจ๊กจุ่นเกาเหลาเลือดหมูพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ